ในโลกหน้าหลังจากเฮาละโลกเนื้อหนังนี่ไปแล้ว ส่ำใด นะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่หัวข้อในมื้อนี้นะครับอาจารย์แพทย์เพิ่นขึ้นบอกว่า ชีวิตแห่งการฟื้นฟูสู่ไผครับ สู่ชาวอุบล แม่นบ่ครับ คำว่าชีวิตแห่งการฟื้นฟูหมายถึงชีวิตเฮาเอง คำว่าแห่งหมายถึงแหล่งที่มาหรือสถานที่จุดเริ่มต้นเริ่มต้นอะไรเริ่มต้นด้วยการฟื้นฟูต้องฟื้นฟูที่เราเอง สู่ชาวอุบล คำว่าชาวอุบลไม่ใช่ เศร้าคิดน้ำกันเท่านั้นแต่มีผลกับคนอื่นๆอีก ก็ขอให้ หลังจากเสร็จงานนี้พี่น้องจะเป็น ทุกชีวิตที่นี่จะเป็นชีวิตแห่งการฟื้นฟูนำความรักความรอด ปลดเปลื้องปลดปล่อยหักโซ่ตรวนของผู้ที่ถูกจองจำนั้นให้เขาได้หลุดออกจากความบาปแล้วก็มีชื่อที่แผ่นดินสวรรค์ อาเมนบ่พี่น้อง อ่ะถ้าไปเรื่องของพระธรรมลูกาบทที่สิบหกข้อสิบเก้าฮอดสามสิบเอ็ดผมจะบ่พาอ่านนะครับเนื่องจากว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่พี่น้องก็สิอยู่โบสถ์ไผโบสถ์มันอาจารย์เพิ่นก็สิเทศน์สู่ฟังอีกเทื่อนึงแต่มื้อนี้ผมสิเรียกน้ำย่อยให้หลังจากนั้นเพิ่นก็จะไปย่อยต่ออีกเทื่อนึงนะครับพี่น้องก็ไปฟังเพิ่มเติมเอาอยู่โบสถ์ไผโบสถ์มันเด้ออ่ะ นะครับในภาพที่หนึ่งที่เราเห็นในเรื่องเล่าของ เศรษฐีกับลาซารัสครับ เราจะเห็นว่ามีชายอยู่ผู้หนึ่งเนี่ย มั่งคั่ง ร่ำรวย สวมเสื้อ สีม่วงแล้วก็ผ้าป่านเนื้อดีคำว่าสีม่วงเนี่ยหมายถึงความรุ่งเรืองนะครับความร่ำรวยในสมัยนั้นท่านผู้ใดได้ใส่เสื้อผ้าหรือว่าผ้าป่านสีม่วงเนี่ยแล้วก็อยู่ดีกินดีเนี่ยผู้นั้นสุดยอดของความรวย นะครับท่านเป็นซุมื้อนี้บ้านเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเปรียบเทียบใส่ไผนะครับเจ้า ในขณะที่อีกภาพหนึ่งของคนอีกผู้หนึ่งก็คือลาซารัสครับพี่น้องรู้จักดีเนาะเรื่องเล่านี่เนาะ เราเป็นคนยากจนมีแผลผุพองเต็มโตนะครับคอยรับเศษอาหารจากเศรษฐีนั่น นะครับ เรื่องเล่าก็คือว่าคุณค่าของความเป็นคนนะครับพี่น้องบอกคำนี้นำกันครับเป็นคน อ่าอยู่นี่เป็นคนบ่ครับ <laughs> เพราะฉะนั้นคันเฮาเป็นคนนะครับแม่นว่าเฮาสิบ่มีเงินจักบาทตอนนี้เฮาก็เป็นคนบ่ครับ
เป็น
อ่าคันมีเงินอยู่ยี่สิบล้านเป็นคนบ่ครับ
เป็น
ระหว่างผู้ยี่สิบล้านกับผู้บ่มีจักบาทนี่ไผเป็นคนหลายกว่ากันครับ
เป็นคนเหมือนกัน
อ่าเป็นคนซ้ำกันแม่นบ่ครับข่อยกับเจ้าซ้ำกันนะครับในความเป็นคนเนาะไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินภายนอกแต่อยู่ที่ความเป็นหยังครับความเป็นคนและท่าทีของใจ นะครับ อ่าเอาเบิ่งต่อไปอีกนะครับ ในภาพที่สองนะครับเรื่องเล่านี่คือว่าความตายก็เปิดเผยความจริง เปิดเผยยังไงครับต่อมา ลาซารัสก็ตายเศรษฐีเป็นไงครับ
ตายคือกัน
ตายแล้วก็เอาไปใส่
ฝัง
เอาไปฝังนะครับบอกง่ายๆว่า เศร้าล้านกับบ่มีจักบาทขั้นตายเอาไปเห็นหยังครับ
ฝัง
ฝังคือกันนะครับบ่ได้ฝังคือกัน เนื้อหนังนี่มือนึงก็ต้องไปครับ แต่ว่าโลกหนามันจะเป็นอย่างไรอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะอ่ะทั้งสองตายครับเอาไปฝังนะครับ ลาซารัสคือรับไปอยู่ในอ้อมกอดของอับราฮัมสัญลักษณ์ก็คือว่าไปอยู่ในอ้อมกอด ของพระเจ้านะครับส่วนเศรษฐีครับ ถูกทรมานในแดนของคนตาย อ่าเรื่องนี้พี่น้องเคยอ่านหรือเคยได้ยินได้ฟังอยู่เรื่อยๆเนาะ ความตายบ่ได้จบสิ้นที่ร่างกายเท่านั้นนะครับพี่น้อง แต่เป็นประตู เปิดสู่ ชีวิตนิรันดร์ สิเป็นนรกหรือสวรรค์ทั้งสองอย่างเป็น นิรันดร์นะครับ โอเคเนาะอ่าเดี๋ยวผมไปต่อนะครับ ที่สามครับ บ่มีสะพานข้าม ไปหากันได้ หลังจากความตายเกิดขึ้น เมื่อเนื้อหนังนี่ โลกของเนื้อหนังนี่จบลงในชีวิตของเฮา ในโลกหน้าบ่มีสะพานข้ามไปหากันได้ นะครับ ระหว่างเฮากับท่านมีเหวใหญ่กั้นอยู่ ในพระธรรมลูกาบทที่สิบหกระหว่างขอเศร้าสี่หอดขอเศร้าหกนะครับมีเขียนคำคำนี้ไว้พี่น้องได้เปิดอ่านเด้อนะครับ เศรษฐีขอหยังครับขอให้ลาซารัสเฮ็ดจังได ไปเอาหยังครับ
น้ำ
เอานิ้วโอ้ยจะเป็นคนถูกทรมานเด้อยู่นี่ทรมานหลายทรมานหลายบัดลาซารัสคือเป็นตะมีแห้งแท้เป็นตะซุ่มตะเย็นแท้ ขอให้ลาซารัสเนี่ยเอานิ้วจุ่มน้ำมาแตะลิ้นในผู้ขาเนี่ยก็คือสิมีแห้ง แอนบอกครับแต่ ในโลกหน้าไม่มีสะพานข้ามถึงกันได้ โลกของวิญญาณไม่มีสะพานข้ามถึงกันได้ โลกนี้ข้ามถึงกันได้ โลกนี้พี่น้องที่นี่ มีหน้าที่ในการที่จะนำความรอดไปสู่ผู้อื่นได้ชีวิตแห่งการฟื้นฟูสู่ชาว อุบล สู่ชาวสิรินธรสักก่อนก็ได้ นะครับสู่ชาวศรีเมืองใหม่ สู่ชาวพิบูลแล้วก็ค่อยๆกระจายกระจายและในที่สุดแล้วสู่ชาวอะไรครับ อุบลทั้งหมดเลย เราพี่น้องก็จะได้ถามข่าวกันนะครับพ่อแสวง โอ้เป็นอย่างไรเนาะทางคุณเนาะอาจารย์อาจารย์เดชฤทธิ์ทางคุณเป็นอย่างไรเนาะ อาจารย์เดชฤทธิ์ก็ว่าโอ้มันเลยตลาดวลินไปแล้วเด้พ่อแหวง โอ้นั่นนะครับบุ้งกระแทวไปแล้ว ทางคุณเป็นอย่างไรพ่อแหวงว้ายมันสิมันสิฮอดเวียงจันทน์โอ้มันสิฮอดลักเสาเก่าบนตัวปากเซ่แล้ว เลยไปแล้วนะครับห้วยมันขามอุบลนี้เหรอตัวเนี่ยกังโกบซองหน้ากันมันบ่ครับ พระพรของพระเจ้าไหลไปจนบดสู่หม่องสู่บอนสุดลูกหูลูกตาแต่ต้องเริ่มต้นชีวิตแห่ง การฟื้นฟูถึงจะ สู่คนอื่นได้นะครับ ขอแค่เอานิ้วจุ่มน้ำมาแตะลิ้นให้แน่คือสิมีแฮงนั่นแสดงว่าหม่องหนึ่งทรมานอีกหม่องหนึ่งมีความสุขหลาย จนอีกผู้หนึ่งเห็นภาพว่าแค่เอานิ้วไปจุ่มน้ำแล้วมาแตะใส่ลิ้นนี่คือสิมีแฮง นี่คือความต่างกันแต่ไม่มีสะพานข้ามไปหากันได้นะครับคำตอบจากอับราฮัมตอบว่าความแตกต่างนิรันดร์ ที่ไม่มีใครข้ามไปมาได้ พี่น้องครับ โอกาสการกลับใจใหม่มีเฉพาะชีวิตนี้ เท่านั้น ชีวิตหน้าคือชีวิต นิรันดร์ หมายความว่าถ้าอยู่สวรรค์ก็อยู่สวรรค์นิรันดร์ถ้าตกนรกเป็นยังไงครับ นิรันดร์ อ่าตอนนี้บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวก็เจ็บท้องเดี๋ยวก็ปวดหัว เดี๋ยวก็ปวดขาเดี๋ยวก็บ่มีเงินจ่ายค่าไฟเดี๋ยวก็บ่นั่นเดี๋ยวก็บ่นี่ลูกก็บ่ฟังความ เขาปลูกไว้ว่านไว้กับสุปีงามงามปีนี่แหงเบิดอาจารย์เอ้ยฝนมากครับมันจนไก่สีเขียวแล้ว อยากตายอยากตายจักมือหนึ่งตายบ่ครับ ฮะ ตายบ่ตายนะครับจักมือหนึ่งต้องตายครับ วันไหนเด้มันสิตายมันคือทุกข์คือยากขึ้นน่ะตายบ่ครับ ตายแต่อยู่นรกครับโอ้ยคือฮ้อนเด้คือฮ้อนคือใหม่เลยอยากตายอยากตายก็บ่ตายครับเพราะในนั้นคือทรมาน นิรันดร์ พี่น้องเข้าใจเนาะ เพราะนั้นโลกเนื้อหนังมีผลต่อโลกฝ่ายวิญญาณในโลกหน้า เมื่อเราทิ้งเนื้อหนังเรากำลังก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่นั่นก็คือชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่เราจะไปอยู่กับพระเจ้า เพราะฉะนั้นชีวิตในโลกนี้จำเป็นและสำคัญมากที่เราจะสำแดงผลฝ่ายวิญญาณ เหมือนกับกาลาเทียบทที่ห้าเพื่อเราจะเป็นชีวิตแห่งการฟื้นฟู สู่ชาวอุบล อาเมนบ่พี่น้อง เคาะไล่ผู้ยงขางว่าชีวิตเจ้าเป็นชีวิตแห่งการฟื้นฟูนะครับ
เป็นชีวิตในการฟื้นฟูนะจ๊ะ
ในพระธรรมมาระโกบทที่หนึ่งนะครับ พระเยซูเลือกสาวกกลุ่มแรก และก็บอกว่า เราจะตั้งท่านให้เป็นคนจับ คนเหมือนกับจับยังครับเหมือนกับจับปลา พวกนั้นได้ฟังแล้วก็ทิมแหแล้วก็นำพระเยซูไปเลยแหหมายถึงอาชีพหมายถึง หมายถึงความมั่นคงหมายถึงรายได้หมายถึงสิ่งที่จะ เลี้ยงดูครอบครัวหมายถึงชีวิตประจำวันโน่นนั่นนี่นะครับ พอทิ้งแห ทิ้งการจับปลาแล้วก็จะไปจับคนนะครับมันเปลี่ยนเลยแต่ คำท้าทายของพระเยซูบอกว่าคุณตามเรามาแล้วก็เราจะให้คุณจับคนทำไมจับคนจึงสำคัญเพราะคนมีชีวิตนิรันดร์ปลาไม่มีชีวิตนิรันดร์เพราะฉะนั้นภารกิจแรกที่พระเยซูเลือกสาวกคือให้ไป นำคนมาถึงพระเจ้าเอาชีวิตนิรันดร์ไปให้เขา นะครับเพราะชีวิตไม่ได้จบแค่โลกนี้เนื้อหนังนี้แต่ยังมีอีกโลกหน้า แต่เรื่องของโลกหน้า เราไม่มีโอกาสที่จะไปแก้ไขมีโอกาสเฉพาะชีวิตที่เป็นเนื้อหนังอยู่ในโลกนี้ เท่านั้น